ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 0850876581 ค่ะ เช้านี้วันจันทร์ค่ะ 28 เมษายน 2568 นะคะ ก็มีจัดส่งคูโบต้า L4508 คันนี้เป็นตัว DI ค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพรวนใหม่ของแบรนด์ตราเพชรนะคะ แล้วก็มีโรตารี่ใหม่ของแบรนด์ตราเพชรอีกเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์ทำไร่ทำนาครบเลยนะคะ พร้อมทั้งใส่ยางหน้าให้ใหม่ด้วยหนึ่งคู่นะคะ ยางหลังตามเดิมอยู่ที่ 80% ค่ะ เก็บสภาพสวยๆเลยนะคะ เครื่องดีแน่นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าหนองเรือ บ้าน เดี๋ยวนะ บ้านหนองเรือหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ลืม ตำบลของเป็นขึ้นของโนนสังนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ แถวแถวริมเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ ค้ำคูณ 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 เฮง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 นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไถมือสอง ทางเราก็มีพร้อมจำหน่ายทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่ 32 แรงไปจนถึง 70 แรงค่ะ สอบถามเราได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ บริการทุกระดับประทับใจค่ะ ทีมงาน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ คุยง่ายใจดีนะคะ คอนเซปต์ของเราค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ